โค้งสุดท้ายในการสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพบกเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นาย ตอนนี้มีน้องๆสมัครแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่านายนะครับ สมัครแล้วมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในอาชีพทหารตำรวจ เพราะว่าพลทหารจะรับโควต้านักเรียนนายสิบตำรวจร้อยละยี่สิบ หรือประมาณ หนึ่งพัน อัตราต่อปีนะครับ และจะรับโควต้านักเรียนนายสิบทหารบกร้อยละแปดสิบ ของยอดที่เปิดรับสมัครในแต่ละปีนะครับ สมัครพลทหารออนไลน์จะรับสิทธิพิเศษสามารถเลือกหน่วยทหารได้ทั่วประเทศเลยนะครับ และจะรับคะแนนพิเศษช่วยเพิ่มร้อยละห้า กองทัพบกยังกำหนดคะแนนพิเศษช่วยเพิ่มร้อยละสิบ ให้แก่ผู้ที่ปลดออกจากกองประจำการที่มีความประสงค์จะสมัครสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในส่วนของกองทัพบก ค่าตอบแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนโยบายจะปรับขึ้นเงินเดือนจาก หนึ่งหมื่น บาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยไม่หักค่าประกอบเลี้ยงนะครับ โอกาสในการศึกษาผู้ที่เรียนน้อยจะรับการศึกษาที่สูงขึ้น สามารถศึกษาต่อจนถึงระดับปริญญาเอกได้นะครับ และผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ต้องหยุดการเรียน ไม่ต้องเสียโอกาส สามารถมาเรียนต่อในค่ายทหารด้วยระบบออนไลน์จากสถาบันเดิมได้ จบพร้อมเพื่อน สามารถศึกษาต่อได้ถึงระดับปริญญาเอกเลยนะครับ พลทหารทุกนายจะรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และบิดามารดาจะรับการเชิดชูเกียรติว่าเป็นผู้เลี้ยงดูบุตรที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดิน น้องๆสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน หรือน้องๆสามารถไปสมัครด้วยตนเองนะครับ ที่มณฑลทหารบกทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับ ปีใหม่ทหารใหม่ โอกาสใหม่มาถึงแล้วนะครับน้องๆ ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ